มาดูเรื่องของการจำแนกจิต121โดยเวทนา3นะคะดูบนกระดานค่ะเรามาหากันบนกระดานดีกว่านะคะ การจำแนกจิต121โดยเวทนา3มี3หัวข้อนะคะ3หัวข้อ จิตที่เกิดพร้อมด้วยจิตที่เกิดพร้อมด้วยจิตที่เกิดพร้อมด้วย คำพูดของท่านนะเหมือนกันทุกข้อจิตที่เกิดพร้อมด้วย สุขเวทนาทุกขเวทนาอุเบกขาเวทนา
เวท นา
ท่านแสดงเวทนา3นะคะ แสดงเวทนา3ทีนี้เราก็มาดูว่าจิตที่เกิดพร้อมด้วยสุขเวทนามีกี่ดวงเงี้ยนะแล้วก็มาหา นะ สุขเวทนาเนี่ยสุขะสหคตะกายวิญญาณจิตหนึ่งเนี่ยเป็นสุขเวทนานะคะ แล้วโสมนัสสหคตจิตเนี่ยก็เป็นสุขเวทนานะ
สุขเวทนา
แสดงว่าสองดวงนี้ ถ้ามารวมกันแล้วเป็นสุขเวทนานะคะ
สุขเวทนา
นะสุขเวทนาทีนี้รวมแล้ว
สุขเวทนา
ต้องมาดูว่า อันนี้หนึ่ง ดูโสมนัสอ่ะ
สอง
โสมนัสนี่กามโสม18ที่เราหาได้ฌานโสม 44
สี่
44
เอา18กับ44มาบวกกันได้
62
62ถูกไหมฮะ62นะ62มาบวกกับอีก 1เป็น
บวกอีกหนึ่ง 63
63แล้วก็มาใส่ตรงนี้
13
63ใน63นี้ชื่อว่านะเราก็เอาชื่อมาลงนะคะ สุขะ
สุขะ
สหคตะ กายะ
ปัญญา
วิญญาณ จิต
63
หนึ่ง แล้วก็โสมนัส สหคตจิต นี่62ใช่ไหมคะ นี่62รวมเป็นจิตที่เกิดพร้อมด้วยสุขเวทนา63ดวง นะคะนี่นะ มาจากตรงนี้นะคะมาจากที่เราหาได้นะคะ อันนี้คือจิตที่เกิดพร้อมด้วยสุขเวทนามีทั้งหมด63ดวง ต่อไปจิตที่เกิดพร้อมด้วยทุกข์ค่ะทุกขเวทนา
จิตที่เกิดทุกขเวทนา
นี่ทุกข์ใช่ไหมคะเนี่ย
ทุกมีหนึ่ง
ทุกเวทนาเนี่ยทุกขสหคตากายวิญญาณจิตมีหนึ่งนี่หนึ่งนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็มาโทมนัสค่ะนี่คู่กันนี่
คู่
โทมนัสสหคตจิตอีก2ดวง
สองดวง
คือโทสะมรจิต 2ใช่ไหมคะ
สองเป็นสามดวง
ครับ
เป็น3ดวงนะนี่1ดวงอันนี้2ดวงเป็น3ดวง
ก็รวมกัน
ทุกขเวทนามี3ดวง 3ก็คือทุกขะ
สหคตะ
ทุกขะ สหคตะ กายะ วิญญาณจิต หนึ่ง มา โทสะมูลจิต2
4
อันนี้เป็นโทมนัสนะคะ
โทมนัส โทมนัส
โทมนัส2นะ
โทมนัสสอง
โทมนัส2เป็น
ทุกหนึ่งเป็นสอง
รวมเป็น 3 นะคะ
ทุกหนึ่งเป็นสอง
3 ดวงนะ ได้ละหัวข้อที่3จิตที่เกิดพร้อมด้วยอุเบกขาเวทนา นะ อุเบกขาเวทนามีทั้งหมดตะกี้เราหาแล้วนะ
55
ได้55ดวง คืออุเบกขาสหคตจิต55อย่างเงี้ยนะ เบกขาสหคตจิต55อันนี้ถ้าเขียนอย่างนี้นี่เข้าใจกันนะคะแต่ว่าในหนังสือเนี่ยนะ ใช้คำว่าโทมนัสสหคตจิตเอาให้เหมือนท่านนะ พอดีโทมนัสเอามาเขียนปีกกาไว้ เขียนว่าโทมนัสสหคตจิตเท่าไหร่นะฮะ2เป็นโทสะมูลจิต2นั่นเองนะ โทมนัสสหคตจิต ขออีกครั้งหนึ่งค่ะ2มี3โทสะมูลนะคะ2ดวง เนี่ย ท่านจะต้องถามว่านะนี่คำถามนะคะ จงจำแนกจิต121โดยเวทนา3มาให้ถูกต้อง โดยละเอียดอย่างนี้นะคะโดยละเอียดก็คือเอาหมดเลยนะคะ เนี่ย วิธีการก็คือหาจากตรงนี้ถูกไหมคะ แล้วก็ใช้สัญลักษณ์ แทนเวทนา ทั้ง5นะคะใช้สัญลักษณ์แทนเวทนาทั้ง5จำสัญลักษณ์ให้ดีนะคะแล้วเราก็จะหา จิตนะคะว่ามีกี่ดวงที่เกิดกับเวทนานั้นๆได้ถูกต้องนะคะ เอามาอย่างนั้นถ้าเราไม่มีหลักจำนะเดี๋ยวเราจะหาไปจำแนก
ไม่ได้
ยากมากเลยนะคะ นี่คือหลักจำเนาะหลักจำอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็เขียนภาพดวงจิตให้เป็นสีสีเนาะให้เป็นสีแบบนี้นะคะจะเห็นชัดเจนขึ้นนะคะ ว่าโสมนัส โทมนัสอุเบกขา มีสุขมีทุกข์อยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอจำอย่างนี้ได้แล้วทีนี้ก็ จำชื่อเขา
อืม
จำชื่อเขาให้ได้นะคะ สุขะสหคตกายวิญญาณจิต ทุกขะสหคตกายวิญญาณจิตอย่างเงี้ยนะอันนี้เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันตรงข้างหน้าเป็นสุขข้างหน้าเป็นทุกข์
กายวิญญาณจิต ทุก
คำพูดที่เหลือเหมือนกันค่ะ นะคะไม่ยากนะคะค่อยๆค่อยๆสังเกต
สุข
ค่อยๆท่องนิดๆนะคะจะได้ค่อยๆจำ
สห วิญญาณจิต
อันนี้โสมนัสสหคตจิตโทมนัสสหคตจิตเนี่ยต่างกันตรงนี้เองนะคะคำว่าสหคตจิตเหมือนกัน
อุเบกขา อุเบกขา จิต
นะข้างบนเป็นโสมข้างล่างเป็นโทม เนี่ยแต่ตรงนี้สหคตจิตเนี่ยเหมือนกัน สุขทุกข์โสมโทมอุ
อุเบก
นะอุเบกขาสหคตจิต นะคะอุเบกขาสหคตจิตอันนี้นี่การที่คนที่จะไปปฏิบัติ นำเอาเวทนา มาเป็นอารมณ์กรรมฐานนะคะบางคนเขาจะเห็นได้ชัดนะ เห็นเวทนาชัดค่ะ การปฏิบัติเนี่ยบางทีดูกายไปดูตรงไหนอย่างเงี้ยนะ ถ้าว่าโดยการดู สภาพรูป ถ้าว่าโดยทางอภิธรรมเนี่ยให้ดูเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง ให้ดูเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงนะคะ สภาพรูปธรรมที่เกี่ยวกับอภิธรรมนะอันนี้คือสภาพของจริงเลยเย็นก็ปรากฏละ ใช่ไหมคะหย่อนตึงนั่งตรงไหนก็ร้อนใช่ไหม กดทับอยู่ตรงนั้นนานๆอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหม ถ้า คนที่เริ่มรู้สึกว่าอึดอัดอยากเปลี่ยนอิริยาบถ แล้วก็เปลี่ยนทันทีโดยที่ ไม่ดูเวทนาที่เกิดขึ้นก่อนว่าเป็นทุกข์หรือเป็นโทมนัสอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะไม่เห็นเขานะรีบเปลี่ยนซะก่อน เรียกว่าอิริยาบถปิดบังทุกข์
อืม
การเปลี่ยนแปลงอิริยาบถทำให้ไม่เห็นทุกข์ ไม่เห็นเวทนาค่ะ เนาะ
พอเปลี่ยนแล้วมันเวทนาก็จะ
เปลี่ยนแล้วมันไม่มองไม่เห็นเวทนาละจริงๆเวทนาเขาเกิดระดับนิดเดียวเองเขาเป็นนามธรรม จริงๆเขามีนิดเดียวนิดเดียวอะ แต่ว่าเขาหายไปแล้วตั้งนานแล้วแต่ไปกำหนดตามอย่างนี้เรียกว่า กำหนดรู้ปัจจุบัน แต่เป็นปัจจุบันที่สันตติคือการสืบต่อปัจจุบันของจริง ปัจจุบันของจริงดับไปตั้งนานแล้วนะคะนามธรรมเกิดระดับนิดเดียวนิดเดียวเอง แต่ความที่ว่าพอเขาดับไปแล้วมันเหมือนกับกำหนดตามเรียกชื่อตาม
อืม
ไปดูตามเขาปรากฏว่าไปเห็นเขาทีหลังเงี้ยนะ เรียกว่าเห็นทันก็รู้สึกตัวขึ้นมาอย่างเงี้ย มันไม่ใช่การอุปโลกนะคะเหมือนกับว่ารู้สึกตัวขึ้นมาว่าอ๋อสภาพตะกี้นี่เป็นสภาพแบบนี้เอง เรียกว่าสุขเรียกว่าทุกข์แล้วแต่อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นสภาพพวกนี้นี่ที่เราเรียนอยู่เนี่ยนะ เรียนเพื่อนำไปใช้นะคะ นำไปใช้ ใช้หมายความว่า เราต้องดูเป็นรู้เป็น ไม่ใช่เรียนอย่างเดียว เรียนเพื่อรู้ดูให้เป็นนะคะ ดูสภาพให้เป็น ถ้าเราดูสภาพเขาเป็นแล้วเดี๋ยวมันจะรู้จักมากขึ้น แล้วถ้ารู้จักมากขึ้นมากขึ้นคราวนี้ ไม่มีเราละ เป็นแค่สภาพธรรมที่เกิดขึ้นมาตามอำนาจของเหตุปัจจัยแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จากไป เขาเกิดขึ้นมาแล้วเขาก็ไปเกิดขึ้นมาแล้วเขาก็ไปค่ะเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ไอ้นั้นตรงนี้นี่นำไปใช้นะคะเรียนแล้วต้องนำไป ฝึกดูนะคะ จะทำให้เรารู้จักเวทนาคำว่าเวทนาไม่ได้รู้แค่สัญญา เนาะสัญญานี่จำละ จำว่าชื่อเขาเป็นแบบนี้แบบนี้ แบบลักษณะแบบนี้แบบนี้แต่ต้องจำในส่วนตรงนี้เอาไปใช้ของจริงละไปดูสภาวะของจริงของเขาละ เพราะว่าเรากำลังเรียนเรื่องของเวทนาแปลว่าเสวยอารมณ์โดยความเป็นสุขทุกข์โสมโทมอุนะคะ สุขเวทนาทุกขเวทนาโสมนัสเวทนาโทมนัสเวทนาและอุเบกขาเวทนานะคะอันนี้คือการจำแนกจิตโดยเวทนา นะคะวิธีการหานะวิธีการหาหลักของวิธีการจำแล้วก็เอามาจำแนกนะคะเมื่อจำแนกได้แล้วเราเข้าใจตรงนี้บ้างแล้วเนี่ย ก็น้อมนำเอาเวทนาที่เราเรียนเนี่ยจำได้เนี่ย เอามาลองฝึกสังเกตดูสภาพธรรมตามความเป็นจริงนะคะ แล้วจะรู้จักเวทนาได้ดีขึ้นนะคะ เนาะนี่ก็จำแนกจิตโดยเวทนา นะคะใครมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนไหม อาจารย์จะขึ้นเรื่องของเจตสิกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะต้องจำแนกเจตสิกโดยเวทนาแล้วนะ เพราะฉะนั้นจิตนี้จบตรงนี้นะคะ จิตจบ แล้วเดี๋ยวค่อย